ว้าว สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อหายากมากเลยนะคะ นั่งสบายกว้างขวางเลยค่ะ Mitsubishi g wagon เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันหก ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ กุญแจรีโมท เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้ค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนนะคะ สบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน บาทค่ะ มีหลักหลังคาด้านบนด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ เบาะสามแถวนะคะ นั่งได้ เจ็ดแปด คนเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้พร้อมลุยเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ เอาไว้ลุยป่าขึ้นเขาได้สบายเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ จุคนได้เยอะแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อสดนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ สีก็เป็นสีทูโทนนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวกับสีครีมนะคะ รถสวยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ สภาพดีค่ะ Mitsubishi g wagon นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ